หลังจากที่หมดฤดูหนาวแล้ว ก็จะต้องเอา เขาเรียกอะไรอะโฟมหรือเปล่า ที่ ติดเข้าไปในช่วงฤดูหนาวเพื่อที่จะไม่ให้อากาศ ข้างนอกเข้ามานะคะ คือที่นี่เขาเป็นกระจกแล้ว ถ้าฤดูหนาวเขาจะมีพลาสติกนะคะ จะต้องเอาพลาสติกติดเข้าไป แต่ว่าปีนี้คุณลุง เขาไม่ได้เอาพลาสติก ปิดหน้าต่างนะคะ เพียงแต่ว่าใช้โฟมนะคะ ใช้โฟมปิดเข้าไป แล้วพอหน้าร้อนมาก็จะต้องเอาออก เมื่อเอาออกแล้วก็จะต้องทำความสะอาดกรอบหน้าต่างนะคะ คุณลุงก็จะทำแบบนี้ทุกปี เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะคะ นี่ค่ะมันเป็นเหมือนกับโฟมเขาเรียกอะไรก็ปนี้ก็จำไม่ได้นะคะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นกาวสองหน้าด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นกาวสองหน้าที่หนา แล้วอันนี้มันก็จะนิ่มๆนะคะ นิ่มมาก มันเหมือนกับโฟม เขาเรียกอะไร สักอย่างบ้านเราอะปนี้ก็จำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ติดเข้าไปในขอบแบบนี้นะคะ ดูที่คุณลุงยังไม่ได้เอาออกเนี่ย เส้นตรงนี้นะคะ เส้นสีน้ำตาลตรงนี้แหละ ที่ เป็นการอุดนะคะ เป็นการอุดขอบหน้าต่าง ตอนนี้คุณลุงก็พยายามที่จะใส่ บานหน้าต่างกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยบานหน้าต่างตรงนี้มันสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้คุณลุงก็ พยายามใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ บางที มันก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะต้อง ถอดออกแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่นะคะ คุณลุงใส่ หน้าต่างกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ป้านิดก็จะทำความสะอาดกระจกค่ะ ใช้ paper towel นี่นะคะ แล้วก็ใช้ วินเด็กทั่วไปนี่แหละค่ะ ตามป้านิดมา ตรงด้านนอก
Oh, don't support them. I just cleaned that one.
ตรงด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นมุ้งลวดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ให้คุณลุงถอดมุ้งลวดตัวนี้ออกก่อนนะคะ แต่วันนี้ป้านิดจะไปเช็ดกระจกของประตูค่ะ
The door's done and this window's done. That's all.
เกิด อันนี้เป็นโคมไฟหน้าบ้านนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เปิดหรอกนะคะ
I'll do it.
เนี่ยค่ะ ป้านิดจะทำความสะอาดตรงนี้นะคะ
Wait.
Yes, okay. Use this one first.
That's all you can do today because I'm tired.
<laughs> โอเค ตรงนี้มันจะเป็นฝุ่นนะคะ คุณลุงก็ จะทำความสะอาดแบบนี้ เราจะทำความสะอาดกันแบบนี้ทุกฤดูร้อนนะคะ แล้วพออากาศร้อนจริงๆเนี่ย ก็จะ ทำความสะอาดฝาผนังนะคะ
Bird poop.